สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบ อันดับจังหวัดทำการปลูกมากที่สุด จะปลูกอะไรนั้นตามมาดูกันได้เลยครับ แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ สิบ อันดับจังหวัดที่ปลูกส้มเขียวหวานมากที่สุดกันก่อนนะครับ อันดับที่ สิบ จังหวัดยะลา มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบห้า ไร่ อันดับที่ เก้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด ไร่ อันดับที่ แปด จังหวัดน่าน มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปด ไร่ อันดับที่ เจ็ด จังหวัดปทุมธานีมีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบหก ไร่ อันดับที่ หก จังหวัดพิจิตร มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่ ไร่ อันดับที่ ห้า จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ไร่ อันดับที่ สี่ จังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ไร่ อันดับที่ สาม จังหวัดแพร่มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหก ไร่ อันดับที่ สอง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ไร่ และอันดับที่ หนึ่ง จังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่การปลูกส้มอยู่ที่ สามหมื่นหกสิบสี่ ไร่นะครับ มาต่อกันด้วย สิบ อันดับจังหวัดที่ปลูกยางพารามากที่สุดกันครับ อันดับที่ สิบ จังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ไร่ อันดับที่ เก้า จังหวัดระยอง มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกสิบแปด ไร่ อันดับที่ แปด จังหวัดพังงา มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่หกแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ อันดับที่ เจ็ด จังหวัดพัทลุง มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสาม ไร่ อันดับที่ หก จังหวัดนราธิวาส มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบแปด ไร่ อันดับที่ ห้า จังหวัดยะลา มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ อันดับที่ สี่ จังหวัดตรัง มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบสาม ไร่ อันดับที่สาม จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ ไร่ อันดับที่สอง จังหวัดสงขลา มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ไร่ และอันดับที่หนึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่การปลูกยางพาราอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ไร่นะครับ มาต่อกันด้วย สิบ อันดับจังหวัดที่ปลูกลิ้นจี่มากที่สุดกันต่อเลยนะครับ อันดับที่สิบ จังหวัดเลย มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเก้า ไร่ อันดับที่เก้า จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ไร่ อันดับที่แปด จังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ไร่ อันดับที่เจ็ด จังหวัดนครพนม มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ อันดับที่หก จังหวัดลำปาง มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบ ไร่ อันดับที่ห้า จังหวัดสมุทรสงคราม มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ด ไร่ อันดับที่สี่ จังหวัดพะเยา มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ อันดับที่สาม จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ อันดับที่สอง จังหวัดน่าน มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ และอันดับที่หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่การปลูกลิ้นจี่อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ไร่นะครับ มาต่อกันเลยครับ สิบ อันดับจังหวัดที่ปลูกมะเขือเทศมากที่สุด อันดับที่สิบ จังหวัดนครปฐม มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบห้า ไร่ อันดับที่เก้า จังหวัดลำปาง มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบห้า ไร่ อันดับที่แปด จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง ไร่ อันดับที่เจ็ด จังหวัดสระบุรี มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ อันดับที่หก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ อันดับที่ ห้า จังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ สองพันแปดสิบห้า ไร่ อันดับที่ สี่ จังหวัดหนองคาย มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก ไร่ อันดับที่ สาม จังหวัดนครพนม มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบแปด ไร่ อันดับที่ สอง จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ไร่ และอันดับที่ หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่การปลูกมะเขือเทศอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า ไร่นะครับ มาต่อกันที่ สิบ อันดับจังหวัดที่ปลูกหอมแดงมากที่สุดกันครับ อันดับที่ สิบ จังหวัดตาก มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ อันดับที่ เก้า จังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ อันดับที่ แปด จังหวัดยโสธร มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไร่ อันดับที่ เจ็ด จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ไร่ อันดับที่ หก จังหวัดลำพูน มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ไร่ อันดับที่ ห้า จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ไร่ อันดับที่ สี่ จังหวัดอุตรดิตถ์ มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ไร่ อันดับที่ สาม จังหวัดพะเยา มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ แปดพันหกร้อยแปดสิบหก ไร่ อันดับที่ สอง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบสาม ไร่ อันดับที่ หนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่การปลูกหอมแดงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่นะครับ สิบ อันดับจังหวัดที่ปลูกมะนาวมากที่สุดกันต่อเลยนะครับ อันดับที่ สิบ จังหวัดนครปฐมมีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ไร่ อันดับที่ เก้า จังหวัดกาญจนบุรี มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ไร่ อันดับที่ แปด จังหวัดปราจีนบุรี มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ อันดับที่ เจ็ด จังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบสี่ ไร่ อันดับที่ หก จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ สี่พันสี่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ไร่ อันดับที่ ห้า จังหวัดพิจิตร มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ แปดพันหนึ่ง ไร่ อันดับที่ สี่ จังหวัดราชบุรี มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ อันดับที่ สาม จังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ไร่ อันดับที่ สอง จังหวัดสมุทรสาคร มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ไร่ และอันดับที่ หนึ่ง จังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่การปลูกมะนาวอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าสิบสาม ไร่นะครับ มาต่อกันเลยครับกับ สิบ อันดับจังหวัดที่ปลูกกาแฟมากที่สุด อันดับที่ สิบ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ อันดับที่ เก้า จังหวัดตาก มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบห้า ไร่ อันดับที่ แปด จังหวัดลำปาง มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ อันดับที่ เจ็ด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ อันดับที่ หก จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่ ไร่ อันดับที่ ห้า จังหวัดน่าน มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ อันดับที่ สี่ จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบแปด ไร่ อันดับที่ สาม จังหวัดระนอง มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้า ไร่ อันดับที่ สอง จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ไร่ และอันดับที่ หนึ่ง จังหวัดชุมพร มีพื้นที่การปลูกกาแฟอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบหก ไร่นะครับ มาทิ้งท้ายกับ สิบ อันดับจังหวัดที่ปลูกลำไยมากที่สุด อันดับที่ สิบ จังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสอง ไร่ อันดับที่ เก้า จังหวัดลำปาง มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ อันดับที่ แปด จังหวัดตาก มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสาม ไร่ อันดับที่ เจ็ด จังหวัดน่าน มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ หกหมื่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ด ไร่ อันดับที่ หก จังหวัดสระแก้ว มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหก ไร่ อันดับที่ ห้า จังหวัดพะเยา มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ไร่ อันดับที่ สี่ จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ไร่ อันดับที่ สาม จังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบ ไร่ อันดับที่ สอง จังหวัดลำพูน มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไร่ และอันดับที่ หนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่การปลูกลำไยอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ไร่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ แอดชอบกินลำไยมากนะครับ คุณผู้ชมชอบผลไม้ชนิดไหนบอกกันในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วย ขอบคุณครับ